สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง วันนี้เราคุยกันเรื่องการเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง ช่วงนี้เรามาทบทวนอำนาจบทบาทหน้าที่ของการปกครองส่วนท้องถิ่นกันก่อนนะคะ การปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นการที่รัฐบาลกระจายอำนาจให้ประชาชนในท้องถิ่นได้มีส่วนร่วมในการปกครองตนเองภายใต้บทบัญญัติของกฎหมายเพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาและสนองตอบต่อความต้องการของชุมชนได้สะดวกรวดเร็วและตรงกับความประสงค์ของชุมชนนั้นโดยมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นกลไกในการทำหน้าที่แทนรัฐบาลการใช้อำนาจดังกล่าวจะต้องเป็นไปอย่างถูกต้องตรงตามเจตนารมณ์รวมทั้งก่อให้เกิดผลในลักษณะที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนและท้องถิ่น ประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจจะเป็นผู้กำหนดผู้แทนหรือตัวบุคคลเข้าดำรงตำแหน่งต่างๆเช่นผู้บริหารท้องถิ่นหรือสมาชิกสภาท้องถิ่นซึ่งผู้แทนจะต้องเป็นผู้มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่สมัครรับเลือกตั้งและได้รับการเลือกตั้งจากประชาชนในท้องถิ่นนั้น รูปแบบการปกครองส่วนท้องถิ่นการปกครองส่วนท้องถิ่นของประเทศไทยมีสองรูปแบบแต่ละรูปแบบแยกเป็นประเภทต่างๆดังนี้ รูปแบบทั่วไปแยกเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบล รูปแบบพิเศษแยกเป็นกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่มีจังหวัดละหนึ่งแห่งมีเขตพื้นที่รับผิดชอบครอบคลุมทั้งจังหวัดโครงสร้างการบริหารประกอบด้วยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นฝ่ายบริหารและสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ โครงสร้างการบริหารประกอบด้วยฝ่ายบริหารผู้บริหารและนายกอบจ.ส่วนฝ่ายนิติบัญญัติประกอบด้วยสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดและสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ทั้งหมดนี้มาจากการเลือกตั้ง หน้าที่และอำนาจองค์การบริหารส่วนจังหวัดมีหน้าที่และอำนาจดำเนินกิจการภายในเขตองค์การบริหารส่วนจังหวัดเช่น ตราข้อบัญญัติโดยไม่ขัดหรือแย้งต่อกฎหมายจัดทำแผนพัฒนาองค์การบริหารส่วนจังหวัดและประสานการจัดทำแผนพัฒนาจังหวัดตามระเบียบที่คณะรัฐมนตรีกำหนด บำรุงรักษาศิลปะจารีตประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่นและวัฒนธรรมอันดีของท้องถิ่น จัดการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษา รวมทั้งการจัดการหรือสนับสนุนการดูแลและพัฒนาเด็กเล็ก และให้ความช่วยเหลือส่งเสริมและสนับสนุนในการดูแลการจราจรและการรักษาความสงบเรียบร้อย การกำกับดูแล ผู้ว่าราชการจังหวัดมีอำนาจกำกับดูแลการปฏิบัติราชการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดให้เป็นไปตามกฎหมาย กฎและระเบียบข้อบังคับของทางราชการ การได้มาซึ่งนายกอบจ.และสมาชิกอบจ.นายกอบจ.และสมาชิกอบจ.มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน โดยมีที่มาดังนี้ นายกอบจ.ใช้เขตจังหวัดเป็นเขตเลือกตั้ง สมาชิกอบจ.ใช้เขตอำเภอเป็นเขตเลือกตั้ง ในกรณีที่อำเภอใดมีสมาชิกเกินหนึ่งคน ให้แบ่งเขตอำเภอเป็นเขตเลือกตั้งเท่ากับจำนวนสมาชิกอบจ.ที่จะพึงมีในอำเภอนั้น และมีสมาชิกเขตเลือกตั้งละหนึ่งคน องค์ประกอบของสมาชิกอบจ.มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน ซึ่งแต่ละจังหวัดจะมีสมาชิกอบจ.จำนวนเท่าใดนั้น ขึ้นอยู่กับจำนวนราษฎรของจังหวัดนั้นโดยกำหนดไว้ดังนี้ จำนวนราษฎรไม่เกิน ห้าแสน คน มีจำนวนสมาชิกอบจ.ได้ ยี่สิบสี่ คน เกิน ห้าแสน คน แต่ไม่เกิน หนึ่งล้านคน มีจำนวนสมาชิกอบจ.สามสิบ คน เกิน หนึ่งล้านคน แต่ไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ล้านคน จำนวนสมาชิกอบจ.สามสิบหก คน เกิน หนึ่งล้านห้าแสน คน แต่ไม่เกิน สองล้านคน มีสมาชิกอบจ.สี่สิบสอง คน และเกิน สองล้านคนขึ้นไป มีจำนวนสมาชิกอบจ.ได้ สี่สิบแปด คน วาระการดำรงตำแหน่ง นายกอบจ.มีวาระอยู่ในตำแหน่งคราวละ สี่ ปี นับแต่วันเลือกตั้ง แต่จะดำรงตำแหน่งติดต่อกันเกิน สอง วาระไม่ได้ ในกรณีดำรงตำแหน่งไม่ครบ สี่ ปี ก็ให้ถือว่าเป็น หนึ่ง วาระ และเมื่อได้ดำรงตำแหน่ง สอง วาระติดต่อกันแล้ว จะดำรงตำแหน่งได้อีกเมื่อพ้นระยะเวลา สี่ ปี นับแต่วันพ้นตำแหน่ง สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด มีกำหนดคราวละ สี่ ปี นับแต่วันเลือกตั้ง หน้าที่และอำนาจของนายกอบจ.กำหนดนโยบายให้ไม่ขัดต่อกฎหมาย รับผิดชอบในการบริหารราชการให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ ข้อบัญญัติ และนโยบาย สั่งอนุญาตและอนุมัติเกี่ยวกับราชการอบจ.ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่กฎหมายบัญญัติและเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการและลูกจ้างอบจ.โดยมีปลัดอบจ.เป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการและลูกจ้างอบจ.รองจากนายกอบจ.และรับผิดชอบควบคุมดูแลราชการประจำของอบจ.ให้เป็นไปตามนโยบายและมีอำนาจหน้าที่อื่นตามที่กฎหมายกำหนดหรือตามที่นายกอบจ.มอบหมาย คุณสมบัติของผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ในการเลือกตั้งนายกอบจ.หรือสมาชิกสภาอบจ.ประชาชนจะสามารถได้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งได้ต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ มีสัญชาติไทยแต่ถ้าแปลงสัญชาติต้องได้สัญชาติไทยมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปี มีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีในวันเลือกตั้ง มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งมาแล้วเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปีนับถึงวันเลือกตั้ง และคุณสมบัติอื่นตามที่กฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนด หลักฐานที่ใช้แสดงตนในการลงคะแนนเลือกตั้งได้แก่บัตรประจำตัวประชาชน บัตรที่หมดอายุแล้วก็ใช้ได้ บัตรหรือหลักฐานอื่นของทางราชการหรือหน่วยงานของรัฐออกให้ที่มีรูปถ่ายและมีเลขประจำตัวประชาชนเช่นบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐ ใบขับขี่หรือหนังสือเดินทางเป็นต้น บุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิเลือกตั้ง มีลักษณะดังต่อไปนี้ ในวันเลือกตั้งเป็นบุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิเลือกตั้งคือ หนึ่ง เป็นภิกษุสามเณรนักพรตหรือนักบวช สอง อยู่ในระหว่างถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งไม่ว่าคดีนั้นจะถึงที่สุดแล้วหรือไม่ สาม ต้องคุมขังอยู่โดยหมายของศาลหรือโดยคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย สี่ วิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ และ ห้า มีลักษณะอื่นตามที่กฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนด การเตรียมความพร้อมของผู้มีสิทธิเลือกตั้งในการเลือกตั้งนายกอบจ.และสมาชิกสภาอบจ. หนึ่ง ตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า วัน ตรวจสอบรายชื่อได้ที่ศาลากลางจังหวัดหรือที่ว่าการอำเภอ อบจ.ที่เลือกตั้งหรือบริเวณใกล้เคียงกับที่เลือกตั้ง ก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า สิบห้า วัน ตรวจสอบรายชื่อจากเอกสารที่แจ้งรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมายังเจ้าบ้าน สอง การเพิ่มชื่อหรือถอนชื่อ ก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า สิบ วัน หากพบว่าตนเองหรือผู้มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านของตนไม่มีรายชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง หรือเจ้าบ้านเห็นว่ามีชื่อบุคคลอื่นอยู่ในทะเบียนบ้านของตนโดยไม่ได้อาศัยอยู่จริง ให้ยื่นคำร้องต่อนายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่นเพื่อขอเพิ่มชื่อหรือถอนชื่อ พร้อมนำสำเนาทะเบียนบ้านและบัตรประชาชนหรือบัตรประจำตัวอื่นใดที่ทางราชการออกให้ไปแสดงด้วย การแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งใดที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ เนื่องจากมีเหตุอันสมควร ให้แจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งต่อนายทะเบียนอำเภอ หรือนายทะเบียนท้องถิ่นที่ตนมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน โดยทำเป็นหนังสือ ซึ่งต้องระบุเลขประจำตัวประชาชน และที่อยู่ตามหลักฐานทะเบียนบ้าน ภายใน เจ็ด วันก่อนวันเลือกตั้ง หรือภายใน เจ็ด วันนับแต่วันเลือกตั้ง สามารถแจ้งด้วยตัวเอง หรือมอบหมายให้ผู้อื่นไปยื่นแทน หรือจัดส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียน เหตุจำเป็นที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง มีกิจธุระจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องเดินทางไปพื้นที่ห่างไกล เจ็บป่วยและไม่สามารถเดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ เป็นคนพิการหรือทุพพลภาพ หรือผู้สูงอายุและไม่สามารถเดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ เดินทางออกนอกราชอาณาจักร มีถิ่นที่อยู่ห่างไกลจากที่เลือกตั้งเกินกว่า ร้อย กิโลเมตร ได้รับคำสั่งจากทางราชการให้ไปปฏิบัติหน้าที่นอกเขตเลือกตั้ง และมีเหตุสุดวิสัยหรือเหตุอื่นที่กกต.กำหนด กรณีที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้แจ้งเหตุไว้แล้ว หากในวันเลือกตั้งเหตุดังกล่าวได้สิ้นสุดลง ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งที่ตนมีสิทธิ์เลือกตั้งได้ หากไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งจะถูกจำกัดสิทธิ์ดังนี้ หนึ่ง สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น หรือสมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภา สอง สมัครรับเลือกเป็นกำนันและผู้ใหญ่บ้าน สาม เข้าชื่อร้องขอให้ถอดถอนสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้แทนท้องถิ่น สี่ ดำรงตำแหน่งข้าราชการการเมืองและข้าราชการรัฐสภาฝ่ายการเมือง ห้า ดำรงตำแหน่งรองผู้บริหารท้องถิ่น เลขานุการผู้บริหารท้องถิ่น ผู้ช่วยเลขานุการผู้บริหารท้องถิ่น ประธานที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่น ที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่น หรือคณะที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่น และ หก ดำรงตำแหน่งเลขานุการประธานสภาท้องถิ่น ผู้ช่วยเลขานุการประธานสภาท้องถิ่น และเลขานุการรองประธานสภาท้องถิ่น การถูกจำกัดสิทธิ์กำหนดเวลาครั้งละ สอง ปี การอำนวยความสะดวกแก่คนพิการหรือทุพพลภาพหรือผู้สูงอายุในการลงคะแนนเลือกตั้ง กกต.ได้จัดให้มีการอำนวยความสะดวกในการออกเสียงลงคะแนนแก่คนพิการหรือทุพพลภาพหรือผู้สูงอายุไว้เป็นพิเศษ หรือจัดให้มีการช่วยเหลือในการออกเสียงลงคะแนนภายใต้การกำกับดูแลของกปน.ในการช่วยเหลือดังกล่าวต้องให้บุคคลนั้นได้ออกเสียงลงคะแนนด้วยตนเองตามเจตนาของบุคคลนั้น เว้นแต่ลักษณะทางกายภาพทำให้ไม่สามารถทำเครื่องหมายลงในบัตรเลือกตั้งได้ ให้บุคคลอื่นหรือกปน.เป็นผู้กระทำการแทนโดยความยินยอมและเป็นไปตามเจตนาของคนพิการหรือทุพพลภาพหรือผู้สูงอายุนั้น ทั้งนี้ให้ถือว่าเป็นการออกเสียงลงคะแนนโดยตรงและลับ ขั้นตอนการลงคะแนนเลือกตั้ง หนึ่ง ตรวจสอบรายชื่อและลำดับที่จากบัญชีรายชื่อที่ประกาศไว้หน้าที่เลือกตั้ง สอง ยื่นหลักฐานแสดงตน ลงลายมือชื่อ หรือพิมพ์ลายนิ้วหัวแม่มือในบัญชีรายชื่อ บัตรประจำตัวประชาชน บัตรที่หมดอายุแล้วก็สามารถใช้ได้ บัตรหรือหลักฐานที่ทางราชการหรือหน่วยงานของรัฐออกให้ที่มีรูปถ่ายและมีเลขประจำตัวประชาชน สาม รับบัตรเลือกตั้ง ลงลายมือชื่อหรือพิมพ์ลายนิ้วหัวแม่มือลงที่ต้นขั้วบัตรเลือกตั้ง รับบัตรเลือกตั้ง สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัด สี่ ทำเครื่องหมายกากบาท เข้าคูหาลงคะแนน ทำเครื่องหมายกากบาทลงในช่องทำเครื่องหมาย หากไม่ต้องการเลือกผู้สมัครผู้ใดให้ทำเครื่องหมายกากบาทในช่องไม่เลือกผู้สมัครผู้ใดแล้วพับบัตรเลือกตั้ง ห้า หย่อนบัตรเลือกตั้งด้วยตัวเอง นำบัตรเลือกตั้งที่พับเรียบร้อยแล้วหย่อนใส่ลงในหีบบัตรเลือกตั้งด้วยตนเอง เวลาลงคะแนนเลือกตั้งตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาตรงถึง สิบเจ็ดนาฬิกาตรง การกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่น ห้ามมิให้ หนึ่ง ผู้ใดซึ่งรู้อยู่แล้วว่าตนเป็นผู้ไม่มีสิทธิเลือกตั้ง พยายามออกเสียงลงคะแนน หรือออกเสียงลงคะแนน สอง ผู้ใดจงใจกระทำด้วยประการใดๆ ให้บัตรเลือกตั้งที่ตนได้รับจากกปน.ชำรุดหรือเสียหาย หรือให้เป็นบัตรเสีย หรือกระทำด้วยประการใดๆ แก่บัตรเสีย เพื่อให้เป็นบัตรที่ใช้ได้ สาม ผู้ใดซึ่งมิได้มีสัญชาติไทยเข้ามามีส่วนช่วยเหลือในการเลือกตั้ง สี่ ผู้ใดเล่นหรือจัดให้มีการเล่นการพนันขันต่อใดๆ เกี่ยวกับผลของการเลือกตั้ง ห้า ผู้ใดหาเสียงเลือกตั้งโดยวิธีการใดๆ อันเป็นคุณหรือเป็นโทษแก่ผู้สมัคร นับตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาตรงของวันก่อนวันเลือกตั้ง หนึ่งวันจนสิ้นสุดวันเลือกตั้ง หก ผู้ใดใช้เครื่องมือหรืออุปกรณ์ใดถ่ายภาพบัตรเลือกตั้งเพื่อให้เห็นเครื่องหมายลงคะแนนในคูหาเลือกตั้ง เจ็ด ผู้ใดขาย จำหน่าย จ่ายแจก หรือจัดเลี้ยงสุราทุกชนิดในเขตเลือกตั้งในระหว่างเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงของวันก่อนวันเลือกตั้งหนึ่งวัน จนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงของวันเลือกตั้ง แปด ผู้มีสิทธิเลือกตั้ง เรียก รับ หรือยอมจะรับเงิน ทรัพย์สิน หรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นเพื่อลงคะแนนเลือกหรือไม่เลือกผู้สมัครใด หรืองดเว้นไม่ลงคะแนนให้แก่ผู้สมัครใด เก้า ผู้ใดกระทำการอันเป็นเท็จเพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจผิดว่าผู้สมัครผู้ใดกระทำการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามกฎหมายเลือกตั้ง หรือเพื่อจะแกล้งให้ผู้สมัครผู้ใดถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง หรือสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง สิบ ผู้ใดจงใจทำเครื่องหมายโดยวิธีใดไว้ที่บัตรเลือกตั้ง นอกจากเครื่องหมายที่ลงคะแนน และ สิบเอ็ด ผู้ใดนำบัตรเลือกตั้งออกไปจากที่เลือกตั้ง เว้นแต่เป็นการกระทำตามหน้าที่และอำนาจ การดำเนินการกรณีการเลือกตั้งมิได้เป็นไปโดยสุจริตหรือเที่ยงธรรม ก่อนประกาศผลการเลือกตั้ง กกต.มีอำนาจ คำสั่ง กกต.ให้เป็นที่สุด สั่งเลือกตั้งใหม่ คือใบเหลือง สั่งระงับสิทธิสมัครรับเลือกตั้งไว้เป็นการชั่วคราว เป็นระยะเวลาไม่เกินหนึ่งปี ใบส้ม เมื่อกกต.มีคำสั่งให้เลือกตั้งใหม่ หรือใบเหลือง หรือมีคำสั่งระงับสิทธิสมัครรับเลือกตั้งไว้เป็นการชั่วคราวเป็นระยะเวลาไม่เกินหนึ่งปี หรือใบส้ม ให้กกต.ยื่นคำร้องต่อศาลอุทธรณ์เพื่อพิจารณาเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง หรือเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งต่อไป หลังประกาศผลการเลือกตั้ง กกต.ยื่นคำร้องต่อศาลอุทธรณ์เพื่อพิจารณา ใบดำ เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง ใบแดง เพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง สิบ ปี ลักษณะของคนที่ควรเลือกเป็นผู้แทน เป็นคนที่อาศัยอยู่ในท้องถิ่น รับรู้ปัญหาของท้องถิ่น มีคุณธรรม มีความเสียสละ มีการหาเสียงอย่างสร้างสรรค์ โดยไม่ทำผิดกฎหมาย เข้าถึงประชาชนในพื้นที่อย่างสม่ำเสมอ เข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้น และนำมาแก้ไข เสนอนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนและท้องถิ่นนั้นๆ รับฟังความคิดเห็นและเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา เพื่อร่วมกันพัฒนาท้องถิ่น เป็นแบบอย่างที่ดีของการรู้จักรักษาประโยชน์ส่วนรวม มีบทบาทในการส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตย การเลือกตั้งท้องถิ่นที่ไม่สุจริตส่งผลเสียหายอย่างไร ทำลายการปกครองระบอบประชาธิปไตย กกต.อาจสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่ ทำให้ท้องถิ่นต้องใช้งบประมาณ ซึ่งมาจากภาษีของพวกเราเพื่อจัดการเลือกตั้งใหม่ ทำให้สิ้นเปลืองงบประมาณ ได้ผู้แทนที่มุ่งเข้าไปแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตนมากกว่ามุ่งพัฒนาท้องถิ่น ประชาชนและท้องถิ่นจะไม่ได้รับการดูแลแก้ไขปัญหาและพัฒนาอย่างแท้จริง การคัดค้านการเลือกตั้ง หากผู้มีสิทธิเลือกตั้งหรือผู้สมัครรับเลือกตั้งเห็นว่าการเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งที่ตนมีสิทธิเลือกตั้งหรือที่ตนสมัครรับเลือกตั้งมิได้เป็นไปโดยสุจริตหรือเที่ยงธรรมหรือไม่ชอบด้วยกฎหมาย ยื่นคัดค้านต่อกกต.ตั้งแต่วันที่ประกาศให้มีการเลือกตั้งจนถึง สามสิบ วันนับแต่วันประกาศผลการเลือกตั้ง เว้นแต่การคัดค้านเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งของผู้สมัครหรือการยื่นบัญชีรายรับและรายจ่ายในการเลือกตั้งของผู้สมัคร อาจยื่นคัดค้านได้ตั้งแต่วันเลือกตั้งจนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนับแต่วันประกาศผลการเลือกตั้ง การนับคะแนนให้คัดค้านในระหว่างเวลาที่ยังนับคะแนนไม่แล้วเสร็จ หรือในกรณีคัดค้านการรวมคะแนนให้คัดค้านก่อนประกาศผลการนับคะแนนที่หน่วยเลือกตั้ง ซื้อสิทธิ์ขายเสียงมีความผิด มีโทษจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปี และปรับ สองหมื่น ถึง สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับและเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง ยี่สิบ ปี ท่านผู้ฟังที่เคารพคะ เราได้ทบทวนบทบาทหน้าที่ของการปกครองส่วนท้องถิ่นโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัด จากคู่มือประชาชนของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอ่างทอง กลุ่มงานจัดการเลือกตั้งและการมีส่วนร่วมกันไปแล้วนะคะ เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจ เกี่ยวกับการเลือกตั้งอบจ.ในวันเสาร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ คอยติดตามรับฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ